ขาดเขือพวงก็มาเก็บมะเขือพวง
นะครับ เก็บสดๆเลยครับเนี่ย
<laughs> เก็บสดๆเก็บแบบว่า
นำ ไปลวกปะ
เอาไปต้มจิ้ม
ตำน้ำพริกกะปิใช่ไหมครับ
น้ำพริกกะปิตำอยู่แล้วอ่ะ
เราตำอยู่แล้ว แล้วก็
เอาไปนี่ก็แค่ไปต้มแต่เราไม่ได้เป็นเนาะแต่หมายถึงว่ามันกันดี มันเราเขาเรียกว่าต้าน
ต้านมะเร็งเนาะ
มันต้าน
นะครับ
นี่เอาได้เลยสิ
นะครับแค่นี้ก็พอกินแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
มากกว่านี้ก็กินไม่หมดเก็บแต่ลูกอ่อนๆมัน
เนี่ยครับ
แต่ลูกแก่ๆไม่เก็บลูกแก่ๆเอาไว้ทุบหวาน
อ๋ อครับ
เป็นอย่างนั้นอีก กิน นี่เก็บลูกอ่อนๆมัน
นะครับ
นี่
นะครับ
เท่านี้พอหรือเปล่า
เนี่ยดูครับ กับอาหารมื้อเช้านะครับเนี่ยครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยเนาะ ผักปลอดสารด้วยเนาะคุณแม่เนาะ
ปลอดสารปลอดสารเพราะว่า
เนี่ยครับ
ไม่ได้พ่นยาพ่นอยู่ของสดๆเอาไปกินดีกว่า
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
ไว้พบกันในคลิปต่อไปเนาะ
ครับโชคดีครับ
สวัสดีครับ